สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ เมื่อนี้แม่น้องอดามาตามพ่อลีต่องวดพี่น้อง พ่อลี ให้เลขสูตร แปดหนึ่งสอง ผลปรากฏเลขออกสองหนึ่งพี่น้อง วันนี้พ่อลีให้มาแล้วเม็ดเดียวหางเดียวพี่น้อง หากบรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องอดาพาโชคให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองเบิ่งว่ามันสิออกบ่เฮ็ดได้สิบสอง เลยบ่บอก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขศูนย์เขาก็อยากลองเบิ่งว่ามันมันสิออกบ่มัน
เอานี่เด้
มันเลยมาออกหนึ่งสอง
นี่เด้
เลขสูตรมันกับเขาเลขสูตรแล้วจ้ะเนี่ย
ก็เข้าเลขสูตรดินี่
บ่ เลขสูตรล่างเลขสูตรล่างตัวเดียว
บ่
อืม
ได้หนึ่งสอง
อ๋อเอาแล้วอันนี้บนดิพ่อให้แปดหนึ่งสองนี่ไหม
ครับ
น่ะของพอลี่พี่น้อง
อืม
เลขพอลี่แปดหนึ่งสองเลขสูตรเลขฝันอ่าฝันเด็กน้อยมาบอก เด็กน้อยบอกเลขเก้าเก้าเจ็ดบ่เข้าเข้าสูตรเพิ่นให้แปดหนึ่งสองมันออกสองสองหนึ่ง งวดก่อนพอลี่ให้อีหยังเนาะหกศูนย์บ่สามหกศูนย์บ่หนูซื้อนำ
ครับ
มันบ่ออกบัดงวดนี้เลขสูตรพอลี่หนูบ่ได้ตามออกจ้อยอืม เลขเล่าหมู่บ้านบ่เข้า เอฟ ซี ว่ามีเข้ามีหลุดตามตามพ่อลีพะนะ
ครับครับ
ธรรมดานะเลข
อัน
อืมเข้าหนึ่งเข้าสอง
บัดนี้เห็นมันออกเลขสองตัวเลยสิให้มื้อนี้ได้สองตัวสูตร
สองตัวล่างบ่พ่อ
สองตัวล่างตัวได้
เอาพ่อเฮ็ดไว้ต้องงวดแล้วบ่
เพราะว่างวดวันหนึ่งบ่ให้บ่ให้แต่มันออกมันออกอีหลีมันออกสองหนึ่ง
จ้า อืม
ได้สองหนึ่ง
อืม
งวดนี้ได้คู่เดียวได้สิบหกครับ
เลขสูตรบ่
เลขสูตรครับเลขสูตร
งวดวันที่หนึ่งธันวานี่
ครับ
เลขสูตรเด้อพี่น้องปล่อยปล่อยก่อนใคร
เป็นสูตร เพราะว่ามันนั่นเห็นมันออกงวดนี้ก็เลยเลยสิกล้าบอกลองเบิ่งนะ
โอ้ย อืม เลขสูตร หนึ่งหกครั้งเดียว
ครับผม
อืมข่อยลืมเสืออยู่พุ่น
เขียนกลับนำบ่ หนึ่งหกหกหนึ่งสิบ่พอ เอาแล้วมันบ่มีสามตัว ว่าหันคือเป็นแปดหนึ่งสอง
บ่มีครับ อันนั้นบ่ทันได้เฮ็ดครับ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดแค่สูตรสองตัว
อ๋อสูตรสองตัวนี้มันสามารถไปบนล่างบ่พ่อ
เป็นล่างอย่างเดียวครับ
อันนี้หนึ่งหกนี่ล่างบ่
ครับล่างอย่างเดียว
เอาพี่น้องสูตรล่างสูตรล่าง
ว่าล่างอย่างเดียว
ได้กลับบ่
บ่ได้กลับครับล่าง
เอาคือสิง่ายแท้พ่อคือสิปล่อยแบบนักเลงแท้แป้ง
ก็นั่นแหละเอาก็จะกลับไปเลยนะ
ปล่อยหางเดียวแล้วก็บ่ให้กลับอีกพี่น้อง
หางเดียวตัวเดียวกลับกลับกันไว้กันไว้
กะกะแล้วแต่สิกลับเอาครับ
กันไว้นั่นเนาะ
อืม
เพราะว่า เอ่อกันไว้ก็ดีครับ
กันหกหนึ่งเนาะพ่อเนาะ ป๊าดสูตรล่างล่างอย่างเดียว
เอาก็ไปกลับด้วยบนล่างเอาก็ว่า
ล่างอย่างเดียว
ว่าเงินมันได้สองหนึ่งไหม
มันคือออกบนเถอะพ่อ
ก็เลยคิดว่า จังพ่อว่าอยู่เลย
อืม
ที่ในล่างก็เป็นบน
เฮ็ดล่างคือเป็นบนแล้วแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่อาทิตย์พู้นน่ะพ่อให้เลขสูตรแปดสองหนึ่งให้ก่อนอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
มันก็ออกบนเด้อล่ะพ่อแล้วอันนี้เฮ็ดจั่งใดมันคือก็ใกล้มื้อมาพ่อให้พ่อก็ได้หนึ่งสองพ่อบ่ได้เว้าแม่นบ่แต่มันบ่ออกล่างมันก็มาออกบนคือเก่า
อืม ครับ แต่มัน มันคือออกบน
แล้วนี่เป็นสูตรเดียวกันบ่ที่ได้สองหนึ่ง
เป็นอันเดียวกันครับ
อ้าวมันสิบ่ขึ้นบนบ่พ่อหกหนึ่ง
ไปกลับบนล่างพี่น้องเอ้ยอืม
ถ้าเลขหางเดียวนี่ให้เขียนบนล่างได้บ่
อืม
อ๋อ ได้ครับ ได้ ได้ครับ
เนาะอันนี้เพิ่นว่าสูตรล่างที่ว่าไปบนล่างเด้อพี่น้องอย่าว่านนทิยาว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะกันนะย้านเป็นคือของพระอาจารย์ปริศนาเนาะ
แม่นๆไปกลับบนล่างอืม
ให้ล่างออกบนหกเจ็ด <laughs> ไปกลับบนล่างอ่าไปบนล่างพอเรากลับให้แล้วเนาะกลับให้แล้วไหมไปบนล่างพอลี่ได้ซื้อบ่แปดหนึ่งสองได้ซื้อบ่
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ครับ
อืม
มันก็บ่ มันก็บ่ถูก มันก็ได้แต่
มันต้องถือถือต้องกลับพร้อมเนาะแล้วก็ต้องถือหกตัวจั่งสิได้รางวัลที่หนึ่งเมื่อวานนี้ปล่อยลาวไปบ่เข้ามื้อนี้
ครับ บ่เข้าครับ
มื้อนี้เป็นวันหยังวันเสาร์บ่
มื้อนี้วันเสาร์จ้ะตกวันจันทร์นู่นเลยออก
จันทร์พู้นล่ะจั่งสิได้มาเอาลาวแม่นบ่
มัน อ๋อ ครับ ๆ
นะคะมื้อนี้ปล่อยรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องรัฐบาลไทยมาก่อน
รัฐบาลไทยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งธันวา
เพิ่นบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรล่างแต่ว่างวดที่ผ่านมามันเป็นหนึ่งสองเด้อพี่น้องสูตรล่างแล้วเพิ่นให้สูตรบนเป็นแปดหนึ่งสองมันออกสองสองหนึ่งปล่อยก่อนใครให้หนึ่งหกหกหนึ่งบนล่างค่ะไปบนล่างเลขหางเดียวแบบนี้ได้เนาะจั่งบ่ได้ว่าลอกการบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่มีการลอกการบ้านเลขออกบ่พอสองชั่วโมงเนี่ยปล่อยแล้วแหม
มีราคาบ้านจ้ะ ปล่อยแบบด่วนๆจ้ะ
ด่วนเลย คัน คันแม่นไอ้มาเอามื้อนั้นก็สิให้เลขไอ้ ไอ้สามตัว เลขสูตรสามตัวนำ จัก
อืม
ปล่อยก่อนหมู่จักหน่อย
อันนี้สุให้สองตัวก่อน
ครับ
ถ้าถ้ามาอีกจั่งสิให้สามตัวบ่
ครับ
ถ้าถ้าวันจันทร์
มันเฮ็ดบ่ทัน
วันจันทร์พวกหนูมาเอาลาวพ่อจั่งสิให้สูตรสามตัวบ่
ครับ ได้ไปพร้อมกันเลย
เนาะวันจันทร์มาอีกเนาะแบงเนาะ
ครับครับ
จ้ะมาในใกล้จะได้กสิมาเพื่อ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี ว่ามีเข้ามีหลุดอ่าลาวลาวของพ่อลีไม่เข้าเดี๋ยวมันก็เข้า
อืม ใกล้จำได้กสิมาให้จ้ะ มันก็เลขกับพี่เขาไม่ลดเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันก็เข้ามาหลายคือว่านั่นล่ะ
แม่ แต่มันก็ยังดูดีกว่าดีนะมันบ่ดีนะเลขบ่ออกหนึ่งสองสองอีกพี่น้องเอ้ยเกือบแม่น้องได้ได้กินมาม่า
อืม เนาะ
<chuckles>
เกือบแล้วนะเหมือนข้างหน้า
มันเบิ่นข้างหน้าไหม เบิ่นข้างหน้ามันออกสองสองหนึ่ง
อืม
อืม
ถ้ามันออกสองหนึ่งสองสองผู้ใดเนาะเว้าว่าเลขสิเบิ่นข้างหน้าเบิ่น
พอวีห้าห้าหนึ่งมันบางวดเพิ่นให้เราให้เลยมัน
อืม แม่น
อืม
มันเป็นออกสองสองหนึ่งเพิ่นให้มาห้าห้าหนึ่งหนูจำได้อยู่
แต่ว่าเลขห้ากับเลขสองถ้าหมุนดีๆมันเป็นอันนั้นคล้ายๆกันเดะเนาะอืม
อืมพี่น้องเอ้ย
เสียดายเสียดาย
อ่ะเอาใหม่
หนึ่งสองนี่เขาเขาบ่เขาบ่หลายคนเด้
แต่ว่าอันเลขตัว
อืม
พ่อส่วนมากเขา
สองสามแปด
มีมีสูตรนี่แหละมันมักเข้าเรื่อย
เขาสามแปด อืม
สูตรสามตัวนี่มักเข้าเรื่อยแต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นไอ้สามตัวหน้าสามตัวท้าย
บ่ค่ะ อืมเมื่อวานนี่เป็นจั่งใดก่อนลาวมันคือผิดพลาดบ่ให้สูตรผิดบ่บ่ผิด
กับเอิ้นเมียมาเบิ่งอีกอยู่เขาบอกว่าผิดบวกผิดอยู่หลักหนึ่งมัน
อืม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยผู้เฒ่าผู้เฒ่า
มีเข้ามีหลุด
เอาไหมเอาไหม
ครับครับครับ
นะคะมีเข้ามีหลุด
จ้ะ
เขาว่าบวกเขาว่าบวกผิดบางนึงก็เลยเอิ้นมาบวกซอยมัน
อืม
ย่านห้ามันผิดมีหลายเฮ็ดเฮ็ดสองตัวเบิ่งนี่บ่บ่กล้าบอกเพราะว่าที่จริงอยากบอกแต่งวดนี้พุ่นน่ะแต่ว่ามันยังมันทันได้ลองเบิ่งว่ามันสิออกบ่
ระหว่างสองโตวกับพ่อเฮ็ดสูตรสามโตวนี่ส่วนมากมันเข้าสองโตวบ่แม่นบ่พ่อ
ส่วนมากเขาสองครับ
อืม
คันสามก็มักอยากมักอยากกลับกัน
ลืมเสือ
คันคันเข้าสองก็เฮ็ดสองแล้วเนาะมันจั่งได้บ่ได้ลงทุนหลายคือจั่งใดคือเราหมุนได้แค่หางเดียวเนาะ
ลืมเสือ
ครับ
คันเลขสามตัวเรามันหมุนได้สามคู่คันเป็นเลขเบิลก็จั่งว่าอันนี้
มันมันเป็นเลขตัวนี้มันต้องมันเฮ็ดสามตัวมา
อืมแต่ว่าบางครั้งมันก็เข้าสามตัวเนาะพ่อ
ครับบางครั้งมันก็เข้าสามตัวครับ
บางครั้งก็เข้าสามตัวบางครั้งก็เข้าสองตัวก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดสาม
ครับ
ถ้างวดใดฟุกก็เข้าสามตัว
แม่นแม่น
งวดใดบ่ฟุกก็คือเข้าสองตัวอิหยังน้ออั่นที่ว่าเพิ่นว่าทองนั่นแหมทอง
ใส่ทองอืม
อา
งวดก่อนนี่เนาะพอลี่ให้สามสาม
ว่า ฝันเกี่ยวกับทองอันไอ้อิหยังก่อน
สามหกศูนย์เนาะงวดนี้มันบ่ออกข้างหน้าไหมศูนย์สามหก
อืม
ครับ
ศูนย์หกสามบอกเลย
ศูนย์หกสามหรือศูนย์สามหกข้างหน้าเนี่ยที่นนทิยาจดไว้อยู่เนี่ย
อืม ศูนย์สามหกอืม
ศูนย์สามหก
อืม
งวดก่อนเพิ่นให้แต่ว่าอันทองนี่เพิ่น
คือมันมันสิเกี่ยวกับอันเรื่อง
ทองอะเพิ่นให้ทองสามเส้นแล้วเพิ่นหมุนเป็นศูนย์หกหก
เป็น ศูนย์หกหก
มันบัดไปออกศูนย์สามหกเนาะ
แต่ว่าทองรวมกันมันสิบห้าบาทเดะ
ค่ะ
เส้นละห้าบาทมันว่าไปออกกันนั่นซะ
แม่น
บ่รู้แล้วพี่น้องเอ้ยถ้ามันเป็นงวดที่แล้วสามแปดก็คือสิมีแห้งอยู่
มันไปออกหาหนึ่งหรือหนึ่งหาของของลาว
มันไปออกเลขแล้วหาหนึ่ง
ครับหาหาหนึ่ง
หาหนึ่งที่ว่าทองทองสิบห้าบาททองเส้นละห้าบาทสามเส้นอ้าวพี่น้องเดี๋ยวนนทิยามาตามให้เด้อค่ะสรุปว่าพอลี่ปล่อยก่อนไข่สูตรนี้เป็นสูตรล่างแต่สามารถซื้อได้บนล่างเป็นสูตรล่างงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเฮ็ดมันได้หนึ่งสองนะคะได้หนึ่งสองงวดนี้ได้หางเดียวคือหนึ่งหกหกหนึ่งสามารถไปได้บนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเป็นสูตรเดียวกันกับที่เป็นแปดหนึ่งสองนี่แมันบ่พ่อ
ครับ ครับไอ้เฮ็ดสามสองมันก็ออกอยู่บ่กล้าบอกไอ้
นะคะ อืม
งวดนี้มันก็มาออกเป็นไอ้อิหยังก็สองหนึ่งติ
ส หนึ่งมันบ่งามเนาะบอกก็บอกเลขสองหนึ่งมันบ่ค่อยมีคน
มันบ่งาม ก็เลยฟังเบิ่งก่อนว่ามันสิออกบ่มันผัดออกอีหลีก็เลยได้เลยได้บอกจั่งใดก็บอกบอกห่ามันออกอีหลีคือจั่งนั้นอีก
บ่งามแต่ว่าเลขหนึ่งหกนี่ก็บ่งามเด้เลขวันครู
แม่นบ่
เลขบ่งาม
เลขบ่งามคือว่าหั้นล่ะ
แต่ว่าก็ออกได้อ้าวผู้ใดอยากอยากซอยค่ากับข้าวพอลี่นะคะศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์บ่แม่นเบอร์พอลี่แล้วค่ะเบอร์นนทิยานะคะคอยติดต่อมานะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่นะคะพอลี่จะได้มีกำลังใจเฮ็ดสูตรให้แล้ววันจันทร์เดี๋ยวนนทิยามาตามตามเล่าเนาะ
วันจันทร์ได้เลยวันจันทร์ได้เลย
ตามเราจ้ะ
ตามเล่ากับตามกับตามสามตัวบนให้นะคะอันนี้เพิ่นให้แต่สองตัวเดี๋ยวจะมาตามสามตัวให้คือวันจันทร์นะคะมาแน่นอนอ้าวขอบคุณพอลี่หลายๆเด้อค่ะที่เสีย
วันจันทร์จะตามเราให้อีก
ครับ
สละมานั่ง